อ้าว และแกรู้หรือเปล่าว่าใครเป็นคนมาขอคนแรกอะ รู้หรือเปล่าว่าใครมาขอคนแรก
แล้วใครมาขอก่อน
นางเอกเขาจะออกมาขอเป็นคนแรก
นางเอกด้วย
เออเข้าใจแล้วใช่ไหม
เอาออกมาเต้เธอ
นางเอกขอใช่ไหม
ครับ
อ่ะ
ไงวะเนี่ย
ฝน
แล้วแกรู้หรือเปล่าเขามาขอยังไง อย่าอาย รู้หรือเปล่าเนี่ย รู้หรือเปล่าว่าเขามาขอยังไง
ไม่รู้หรอก
เขาจะมาเต้นรำขอพรเขาจะบอกโอ้เทพเจ้าบ้านข้าพเจ้าแห้งแล้งเหลือเกินโปรดประทานน้ำให้ข้าพเจ้าโดยเถิด
แล้วให้เขาเลย
เราก็ให้เขาไปเลย
ไม่ได้ยากเย็นอะไรนี่
เข้าใจยัง
ครับ
อ้าว
อุ้ยลูกอีช่างส่งจริง
อ้าย อย่าเต้น เฮ้ยเดี๋ยว พี่หนุ่มเคยเล่นหนังอินเดียป่ะ เคยหรือเปล่า ไม่เคย ไม่เคยเลย
เคย
เคยแล้วยักหน้าได้ยังไงเคยก็ต้องส่ายหน้า
บ้านไหนวะ
บ้านฉันเนี่ยถ้าหากว่าเคยส่ายอย่างงี้ถ้าไม่เคยอยากงี้
อ๋อไม่เคย เคย
ไหนลองดิ
แปลกนะ
ไม่เคย เคย ไม่เคย ไม่เคย เคย ไม่เคยแน่
วิ่งงงว่าบ้านแก
เอาแล้วเข้าใจยัง เอา
มาอีกแล้ว
มาแล้วอ่ะสิ
โอ้
เดี๋ยว อีตอนที่เล่นหนังอินเดียนี่เล่นคู่กับใครครับ ฮะ หมากัด ปวดอึ
มุมตัก
มุมตัดโอเช
อ๋อเล่นคู่กับมุมตัดโอ้ดีนี่อ่ะ
เอ้ย
เป็นเวลาเดียวกันที่มีหญิงสาวชาวชนบท บ้านของเขาแห้งแล้ง เขาได้ทราบข่าวว่ามีเทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ เขาจึงได้ออกมาเต้นรำขอพรจากเทพเจ้า เพื่อหวังจะให้ฝนฟ้าตก
No. I know. Oh. Ah. Ah.
เอาละเอาละหยุด อีดอก มึงจะมาขอพรจากเทพเจ้าหรือมึงจะมาเอาน้ำเทพเจ้าออก
Oh no. I no no. Oh, okay, okay. โอ้
ไอ้ฟับฝายแอบดูเขาเสือกเซ็กอีก
ใส่ทำไม
ฉันบอกให้มาขอพรเขา
ขอพร
ก็มาขอพรนะเนี่ย
ขอพรอะไรไปปลูกเซ็กเขาเล่า
แกแสดงว่าไม่เคยไปขอพร
ทำไมอ่ะ
ขอพรมาถึงปุ๊บนั่งขอปั๊บจะได้ยังไงเราต้องทำพิธีก่อน
มาขอปั๊บกูให้มึงปุ๊บเลยแหละ กูไม่เอาไว้หรอก
เขาใจดี
กูไม่เอาไว้หรอก
นางเอกเขามีลีลา เขามาปั๊บเขาต้องมีลีลามาขอเข้าใจยัง
เข้าใจ
อ้าว
โอ้
อ่ะเต้นขอพร โอ้อีเวนนี่ทำยังกับลาวยกยอด้วยเนี่ยกรีดให้มันสวยงามหน่อย
อืม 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 ดิ
พูดด้วยเส ว่ามึงจะขอนะ
ก็ไอ้ผู้กำกับมันไม่ได้บอกว่าพูดหรือไม่พูดบอกให้ขอก็ขอนี่ไงก็ทำเงี้ยขอ
บอกมันด้วยสิผู้กำกับ
ขอเขาด้วยเราอยากได้อะไรนะเราก็ขอเขาเขาจะได้ประทานให้
ไม่ตอนนี้เช่าแฟลตอยู่มีบ้านให้สักหลังไหม
เฮ้ย
ไม่ได้เกี่ยวขอในสิ่งที่เราปรารถนา
ขอแล้วเทพเจ้าให้หรือเปล่า
ให้อยู่แล้ว
ให้ใช่ไหมอ่ะ
ไม่แก
ลูกใครร้องอ่ะ
ทำไมแม่มันทรมานลูกจังวะ
ให้กินยาเบบี้ดอลซะหน่อยสิ โอ้เทพเจ้า โปรดสงสารข้าน้อยจักหน่อยเนี่ย บ้านขน้อยแห้งแล้งเหลือเกิน อดอยาก ขอก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นจากซ้ำเนี่ย
มึงจะมาขอทำไมเราก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น มึงไม่ขอน้ำท่าไปบ้านมึงเล่า
เฮ้ยก็เอาก๋วยเตี๋ยวหน้ามันเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้นี่
ถ้ามึงขอก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนะมึงไปซื้อคูปองและหาแดกข้างล่างนั่น
บ่มีตังค์
ไป อีเวนขอไม่ได้เป็นนั่นไปเลี้ยงลูกมึงให้เงียบทีสิ
เออ
โอ
ร้อง้ไห้เข้าไมโครโฟนหมดแล้ว
ย ลอง
ขออะไรก็ขอไม่เป็น
อืม
ไปขออะไรขอแบบนั้นอ่ะ
ใช่
ขอก็ต้องขอน้ำขออะไรนี่
เออ
เข้าใจไหม
อ่ะ
อ้าว
มาแกวะ
เป็นเวลาเดียวกับที่จอมโจรสลัดก็เดินทางมา ได้ทราบข่าวว่ามีเทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ เขาจึงเดินทางมาเพื่อขอพรเช่นเดียวกัน
โอ๊ย
ขวัญมาขวัญมา
นี่ขวัญอยู่นี่
ขวัญอยู่ข้างบน
ขวัญ
ทำไมเล่า
ไอ้นี่มันเมาหรือเปล่า
มันยังไม่ส่าง
ไงฮะ อย่างเงี้ย
แล้วไปกลัวทำไมอ่ะ
ว่ามีดแหลมอ่ะ
โอ้ยแกอย่าไปกลัวแกเป็นเทพเจ้าเป็นหินแทงไม่เข้า
โอ้ไม่เข้าหาเลยแทงตอนนี้น้ำพุ่งออกมาเลยแหละเพราะเต็มกระเพาะแล้วเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วมึงมาแทงเขาทำไม
เอ้ามาขอพรลำขอพรแล้วมันต้องไม่ลำดาบด้วยไง
ไม่ต้องลำอะไรเลยมาขอคุกเข่าแล้วกูให้มึงเลย
เขาไม่มีพิธีพิตองอะไรมั่งเลยเหรอ
จะเอาชีวิตมาที่เอสทีนี่แหละกู
อ๋อเขาขออะไรนี่ให้เขาหมด
ให้อยู่แล้ว
เข้าใจแล้วนี่ อ้าว
ไอ้นี่มันทำอะไรมั่งไว้เนี่ย
ขอเลยไม่ต้องใช้พิธีรีตอง
ขอเลยนะ เหนื่อย เลือล่ม เลือมันพัง ไม่รู้ไปไหนบานกาไม้ มาพบเทพเจ้าแม่เอ้ยดีใจ ยังเบียร์มั่งไม้อ่ะ ฟังไม่รู้เรื่องซะ ฮะ ซอยสวยนะ เอามาผ่อนไหม ฉลองก่อนสักเส้นสิ ค่าบ้านก็มาถึงแล้วตังก็ไม่มี แต่ก็ดีแล้วมาเจอเทพเจ้า อยากจะขอเหมือนกันแหละ แต่ไม่กล้าขอ ฮะ อ๋อ จ้า ขอ ปลาต้องโกสักคู่หนึ่ง
มันไส้
ทำไมเล่าขอปลาต้องโกอ่ะ
เอามึงขอปลาต้องโกแล้วกูให้โอวัลตินพร้อมเลยไม่ชอบแล้วไง
โอ้ยเล่นยังไงวะนะ
เล่นไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นก็ถอยไปเลยเล่นไม่เป็นหมาไม่แดก
แกล้งกัน
เล่นไม่เป็นถอยไปไอ้นี่มานี่
นี่มืออยู่นี่มืออยู่นี่
แกดีกว่าเป็นเทพเจ้าเหมาะมากเลย
ให้เป็นเทพเจ้า
เทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ทรงอิทธิฤทธิ์
ไอ้มึงเป็นอะไร
เป็นอะไรวะ
ก็รู้ว่ามึงอิ่ม ดูเห็นแล้วพุงอ่ะ
ลูกละ5 บาท
ลูกละ 5 บาท
จิบหายไม่ใช่แตงโมนะ
ไม่ใช่แตงโม
เป็นเทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นต้องมีชฎาสวมหัว
อ๋อนี่ชฎา โอ้
เป็นไร
อย่าดึงชฎาสิ
โอ้ยจัดให้มันเข้าที่แกเป็นเทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์อ้าวอยู่เฉยๆเป็นเทวดาให้หน่อย ไม่ต้องกินน้ำเทวดาผู้คุ้มครองกฎ ถ้าเกิดเทพเจ้าทำผิดศีลปุ๊บเทวดาลงโทษเทพเจ้าได้
แสดงว่าผมลงโทษมันได้ ตัดนี่ให้กินน้ำดีนัก
เฮ
ยังไงกันวะน่ะ
โซซิตี้ ฮัมไน โซเรงเก โซเรงเก สัมมากัลเนรสายนาโซเรงเก เฮ้ยเฮ้ย เป็นเทพเจ้าหรือยัง
เป็นแล้ว
เป็นแล้ว
เออ
และเทพเจ้าบ้านเตียงใส่นาฬิกาเหรอ
อ้าวก็ซื้อมาก็ต้องใส่อะสิ
ถอดออก
จะถอดทำไมอ่ะ
เป็นเทพเจ้าแล้วเขาไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเขาสละแล้วหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
เฮ้ยแต่กูสนใจ
ถอดออก
ไม่ถอด
จะถอดหรือไม่ถอด
ไม่ถอด
เทวดาลงโทษ
โอ้ โอ้
ถอดไหม
ถอด
โอ้ถอดแล้วถอดแล้วถอดแล้วโอ้โหจมูกหักก็บอกว่า
สวมแล้ว
โอ้โหจะดูโอ้
ถอดเร็วๆยึดให้หมดรวยผิดปกติ
ถอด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 
เฮ โซซิตี้อัมไน โซเรงเกโซเรงเก สัมมากัลเมราไซนาโซเรงเก อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เทพเจ้าใส่เสื้อไม่ได้
โอ้กูหนาวแอร์
เอ๊ะไหนจะมาหนาวให้ถอดออก
ไม่ถอด
กูบอกให้ถอด
โอ้กูอายรูปร่างไม่ถอดหรอก
แน่
อะไรอ่ะ
เทพเจ้าเขาไม่ใส่เสื้อ
ก็กูจะใส่อ่ะ
จะถอดไม่ถอด
ไม่ถอด
เทวดา
เทวดาถอดแล้ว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 ยอมยอมยอมหมดเลยจะเอาอะไรเอาไปให้หมดเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
อยากให้กูกินน้ำ
เอาไปเลย
กรรมใดใครก่อ
ลบ แน่ นี่ไอตัวเนี้ยพอดูได้ไอตัวเหี้ยเนี่ยน่าเกลียดกว่าเพื่อนเยอะ หุ่นยังกับฮิปโปเดียว พอแล้วเทพเจ้ายืนเฉยๆลบกอมเปตนาสัลมกัลเดโป โอนาย ว้าว
ว้าว
อุ้ยเทพเจ้าใส่รองเท้าโลตัสเหรอ
อ้าวก็ซื้อมาก็ต้องใส่อะสิ
ไม่ได้
โอ้เดี๋ยวก็เหยียบหนาม
ถอดออกไป
ไม่ถอด
จะถอดหรือไม่ถอด
จะถอดทำไมกูซื้อมาไม่เอา
ฉันสั่งให้ถอด
ไม่ถอด
จะถอดไหม
ไม่ถอด
เทวดา
เทวดาจ๋าเทวดาถอดแล้วจ้าถอดแล้ว โอ้โหมันจะทรมานกันไปถึงไหนเอาไปเลยเอาไปเลย
เรียบร้อยนะ
อ่ะ
ถอดรองเท้านี่ดูคล้ายๆเทพเจ้าแล้ว
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เทพเจ้าบ้านเตียงถอดรองเท้าแล้วไม่ถอดถุงเท้าเหรอ ถอดออก
จะถอดทำไมล่ะถอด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 โอ้ยโอ้ย โอ้เวรกรรม
รู้สึกทั้งบ้านจะมีถุงเท้าอยู่สองคู่นะเนี่ย
สาม
ทิ้งไปคู่แล้วเมื่อคืนเหม็น <laughs> ไม่กล้าซื้อถุงเท้ากลัวไฟไหม้บ้านในหน้าเหี้ย <laughs> เฮ้เดี๋ยว
เดี๋ยว
อ่ะหมดหน้าที่แล้วลงไปยืนพองอยู่ได้ลงมา
เอาละทีกูมั่ง แค้นนี้ต้องชำระ
เฮ้เอาเฮ้ย
ไอ้เอาเค้กเลยเหรอ
เดี๋ยวกันสิ
อะไรอ่ะ
เทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์มีบุญญาธิการ
มีบุญญาธิการ
เพราะฉะนั้นต้องหูยันยาน
หูยะอ้าว
อ้าวนางฟ้าแต่งตัวให้เทพเจ้าหน่อยหูยันยาน
หูยันยานหูยันไม่ต้องดึงอย่าดึงดิเดี๋ยวก็หูฉีก
เอายาวเลยหูยาวตายยาก
เอายาวยาวจะ
นี่รับประกันได้เลยถ้าหูยาวขนาดนี้ตายยาก
ใช่ตายยากแต่กูว่ากูจะตายเร็ว
ทำไมอ่ะ
เหม็นถุงเท้ากูเอง
<laughs> คนเหี้ยอะไรเหม็นถุงเท้าตัวเอง เฮโซซิตี้อัมนาฮิโซเรงเกโซเรงเก สัมมากัลเอราไซนาโซเลงเก เฮ้ย
เฮ้ย
เทพเจ้าบ้านเตียงนุ่งกางเกงลายแอดแลดเลยเหรอ
อ้าว
ถอดออก
แล้วจะถอดแล้วกูนุ่งอะไรเล่า
น่ะบอกให้ถอดออก
มึงเล่นผิดเรื่องแล้ว
จะถอดไม่ถอด
โอ้ยจะถอดทำไม
ถอด
ถอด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 โอ้ยอมตรงเนี้ยเจ็บหนักกว่าข้างบนอีก
ถอดออกถอดออก
ถอดถอด
ไม่ได้เทพเจ้าอย่ามานุ่งกางเกงไม่ถูกหลัก
มันจะยังไง อย่างกับเปรตวัดไผ่จะนะ
วันนี้อัดวิดีโอมันจะเอาจ่าตาเอาผ้ามาปิดให้เขาหน่อย
ผ้าหน่อย
จัดการจัดการ
มันยัง แม่พวกนี้ก็ซื่อสัตย์เหลือเกินนะ
อะไรเล่าผู้กำกับมันบอกขอหน่อยอะ
มึงเอามาหน่อยเดียวมันไม่มิด
เอาไง
เอาผืนใหญ่ๆหน่อย
เอาผืนใหญ่ๆมาให้เขา
ใหญ่ๆหน่อยไอ้สัตว์นี่โอ้ย
นุ่งให้เขาให้เรียบร้อย เฮโซซิตี้อัมนายโซเรงเกโซเรงเก สัมมากัลเปราซายนาโซเลงเก เฮ้ย
เฮ้ย หมดแล้วทั้งเนื้อทั้งตัว
<laughs> กางเกงถอดเรียบร้อยแล้ว
ถอดแล้ว
เฮ้ยกางเกงในนุ่งไม่ได้
อ้าวทีนี้ละชิบหายแล้ว
ถอดออกมา
ว้าว
เทวดาถอดกางเกงใน
ถอดแล้วจะลาจะมาตายไอ้เหี้ย มึงถอดทำไม
ถอด
ถอด มึงก็จับแรงๆไอ้เหี้ยแม่งล้วงมา
ถอดออก ฮะ
เทพเจ้ามันลั่นเทวดา
ไอ้เหี้ยเทวดาขี้ฟ้องงั้นลงโทษมัดมือไพ่หลัง มัดมือไพ่หลัง อ้าวเทวดาจัดการ ไอเทวดาแม่งแค้น จัดการเอาเกงในออกมา เอาออกมา ทุเรศใช่ไหม
อีกาข้าพริก ไอ้ เขียวแล้วก็ใส่สีแดงแป๊ดเลยนะ
สงสัยนอนเมื่อคืนนี่เปลี่ยนกางเกงในกับเมียมาแน่เลยเนี่ย
ไม่มันใส่กาให้ตัดกับสีผิวมันไง
โอ้
น่าเกลียดว่ะอุจจาตา ออกวิดีโอด้วย
แต่งให้มันเรียบร้อยซะหน่อย
แล้วมึงเอามือช้อนหาพ่อมึงเหรอ
อย่างนี้แหละสวยแล้ว
มันทุเรศ โอ้ยน่าเกลียดไปหา
ความคิดเห็นไม่ตรงกัน คนหนึ่งก็อยากเอาขึ้นคนหนึ่งก็อยากเอาลงเอาให้แน่นอนเอา
น่าเกลียด
ว้าว พอแล้ว
อะไร
ไป
ไปแล้ว
มึงอะไปไอ้เหี้ยนี่ก็ช้อนเหลือเกิน เนี่ยจัดมึงจะเอา มึงทำอะไรกันอะมึงไม่ต้องดึงแล้วไป
ไล่ใคร
ไล่มึงอะ
ไล่ใคร
ไล่มึงไล่ได้
ไม่ต้องนุ่งแม่ ไล่ใครไล่เทวดาเหรอ
เออ
ไม่ต้องนุ่ง
ไม่ ไอ้เจ้า
เว้นไว้มันนิด
อะไร
มึงจะไปเชื่อทำหาอะไรเรา
ไม่ต้องนุ่ง
ไม่ต้อง เอาเลยเอาให้ขาดไปเลย
แล้วใครอ่ะ ไอ้ควายมาทำมันไหว้เจ้าไม่ได้
ขอโทษครับ เทพเจ้าก็อยู่กับสิงสาราสัตว์ มันไม่ใช่สิงสาราสัตว์
สัตว์คอยคุ้มครอง
ก็ได้ไม่ได้ต้องอยู่กับสัตว์
มึงอยู่กับสัตว์พ่อมึงเหรอไป
ขอถวายเทพเจ้า
ถวาย
มหา
อย่าไปแกล้งมัน มันกลัว
งูยาง
มันเป็นงูยาง ไอ้ควายเราเป็นเทพเจ้าไม่ต้องไปกลัวนี่เห็นไหมมันเป็นยางมันกัดไม่ได้หรอก เห็นไหม ทุย แล้วมึงจะไปกลัวมันทำไมหรอ ว่ายไหนอ่ะ
มันว่ายแล้ว
มึงไม่ชอบมันก็ไล่มันไปดิ
ก็ไล่มึงไปเดี๋ยวไปเลย ไป
เทพเจ้าต้องอยู่กับกิ้งกือ
อยู่กิ้งกือกิ้งกือเฮ้ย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 ไปได้แล้วมึงไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะ
ไป
ดูนะ
เล่นที่อะไรก็ไม่รู้เรื่อง
ดูนะท่านผู้ชม
ไม่ต้องบอกเขาหรอก
เขาไล่เทวดา
เออ คือพ่อมึงเหรอ
ไปแล้วนะ
ไปแล้ว
ไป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 
เล่นหาอะไรก็ไม่รู้
ไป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 
แล้วมึงจะมาดึงมันทำไมอีกเล่าไปก็ไปแต่ตัว
ไป
ไม่จะเอาไปเย็บใหม่
ไม่ต้องเอาไปเย็บหรอก
เห็นใจ
เมียกูเย็บเป็น ไป เล่นอะไรก็ไม่รู้
กูคอยช่วยมึงนะ
มึงแหละไอ้โจรสัตว์ไม่ใช่โจรสลัดไป
หวังดีมึงนะ
หวังดีอะไรมึงมัดแน่นอึดเนี่ย
แน่นอึดเลย
ไป
แม่งเล่นกันน่าเกลียดเนาะ
เล่นทุเรศไอ้ห่า
เออแล้วอัดวิดีโอมาถอดเสื้อถอดแสงก็ยังไม่เท่าไหร่
อายก็ไหมล่ะ
มีการดึงกางเกงในแล้วมาตัดกางเกงในกันอีก
เออไม่ใช่ของมันนี่
ทุเรศเนาะ
ทุเรศ
น่าเกลียด
น่าเกลียดใช่ไหม
ไป
ไปเลยมึงอะไป
ทำไมต้องไล่เขาด้วยอ่ะ
ก็มึงนี่แหละตัวสร้างเรื่องไอ้สัตว์
ไม่ก็ให้บทเด่นไง
บทเด่นก็ไม่เด่นเท่าไหร่ละไอ้เหี้ยหัวบวมหมดแล้วกู
เอาเป็นเทพเจ้าไง
ก็รู้เทพเจ้าอ่ะ
นี่เทพเจ้ามีงูอยู่ข้างหลังเลย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เอาแล้วเทพเจ้ากำไว้ตั้งนานแล้วทำไมไม่กลัว
ไอ้เหี้ยมันมัดกูนึกว่ามันผูกอยู่กับผ้า
ให้เขาไปเหรอ
ไปเลย
เขาไปจริงๆนะ ไปก็ได้
ไป
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเองอะ
เทพเจ้าบ้านพ่อนุ่งผ้าขาวม้าเหรอ เทพเจ้ามันต้องนุ่งผ้าขาวผู้ทรงศีลต้องนุ่งผ้าขาว เอาออก
โอ้หลุดแล้วไอ้เหี้ยเครื่องในควายโผล่ไอ้สัส
เอาออกอ่ะเปลี่ยนผ้าขาวเหม็นถุงเท้า ใส่แป๊บเดียวก็เหม็นแล้วไอ้ตีนเน่า ถอด
กูจะขาดใจแล้วไอ้สัส
นุ่ง นุ่ง
นุ่งนุ่งนุ่ง
ก็มือออกไปสิ
มือออกมึงจัดไปจัด
กูนุ่งดีๆ เรียบร้อยแล้วนะไปแล้วนะ
ไปอ่ะ
ตาเอ๋ <laughs> โอ้ยงวดนี้ฟุกกันแล้วเทพเจ้าให้หวย100 <laughs> ไปแล้วนะ
ไป
งูเลี้ยงงูด้วยนะ อันแน่
อันแน่
<laughs> โอ้ยอาสมเทพเจ้าเอ้าแล้วทำไมตุ๊กแกหัวลง
ไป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 
ไปอยู่แล้ว
เล่นไม่ได้รู้เรื่องรู้ราว เอาเฟี้ยงไปไกลไกลไกล ไปเลยไปขอบใจที่ช่วย มาเอาไปไกลๆเลย ไป กูก็ไปละเจ็บนะเจ็บนะโอ้ เอาเฮ้ย โอ้ยไอ้เล็ก เฮ้ยเล็กเล็ก
อะไรเล่า
อย่าเพิ่งไปดิ
ทำไมอ่ะ
กูลงไม่ได้
เอ้าก็มึงไล่กูแล้วอ่ะ
กูไล่เล่นๆ
เฮ้ยแต่กูไปจริงๆนะ
ไม่มึงสมมติว่ามึงไปจริง แต่มึงกลับมาช่วยกูก่อน
ช่วยอะไรมึงเป็นเทพเจ้ามึงก็เสกไอ้ปึ๊บบินเลยเป็นกระหัง
โอ้จะเสกหาอะไรก็ไม่รู้กูบินไม่ขึ้นแล้ว ให้มาช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็ว คุยคุยคุย ไปหมดแล้ว จ๊ะเอ๋ เธออะ มาช่วยดึงกางเกงในขึ้นหน่อย เร็ว ให้20 บาท20 บาทค้างคืนนะ ชั่วคราวไม่มีผ้าห่ม มาเร็วเร็ว มาดิ เราผิวเดียวกัน เร็ว เฮ้ช่วยหน่อยเร็ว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  มาช่วยดึงกางเกงในขึ้นนี่ เร็ว เร็ว ดึงกางเกงในนะกูไม่เชื่อแบบที่นั่นอีกแล้ววะ ดึงกางเกงในนะ เอาดึงกางเกงในดึงกางเกงในไปนี่แก้ตรงนี้แก้ตรงนี้ แก้ เบาๆเบาๆอย่ารุนแรงดิรุนแรงแล้วมันเจ็บ เบาๆเบาๆเบาๆผูกแน่นมันแน่นมันยังบริสุทธิ์อยู่อะ เจ็บมันที่นั่น นี่เดี๋ยวมันนี่ เล่นอะไรก็ไม่รู้ ไม่ไหวแล้ว เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวพบกันอีกตอนนึง